เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมฮะ
ไม่เหนื่อยค่ะ เห็นหน้าพี่หลองแล้วไม่เหนื่อย
อะไรนะ
เห็นหน้าพี่หลองแล้วไม่เหนื่อยค่ะ
เห็นหน้าพี่หลองแล้วขอบคุณน้องฟ้านะครับที่ได้รู้จักครับผมน้องฟ้า เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมฮะ
ไม่เหนื่อยค่ะ เห็นหน้าพี่หลองแล้วไม่เหนื่อย
อะไรนะ
เห็นหน้าพี่หลองแล้วไม่เหนื่อยค่ะ
เห็นหน้าพี่หลองแล้วไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยหรอกมีพี่เป็นแฟนเนาะ อืมไปไป ไปอยู่เป็นเพื่อนคุณครูไหม ไปอยู่เป็นเพื่อนคุณครูเปล่าคุณครูอยากมีมีเพื่อน ไปไหม
ไปไหนนะ
ไปเป็นเพื่อนคุณครูไหม
ได้ค่ะ
คุณครูอยากมีเพื่อนนะ เราอยู่ด้วยกันสามคนอยู่ด้วยกันสามคน ความสุข
พี่ก็เรียนครูเหมือนกัน
ฮะ
หนูก็เรียนครู
แล้วดีแล้วพี่จะได้มีแฟนครูสองคน เอ้า ขอบคุณครับน่ารักมากครับชื่ออะไรนะครับผม
ฟ้าค่ะฟ้า
ฟ้าเนาะ ฟ้า ฟ้ามีแฟนนะครับ
โสดค่ะโสดมาห้าปี
โสดมาห้าปีฟ้าอายุเท่าไหร่นะครับโทษที
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะเป็นน้องฟ้า พี่ ฟ้าใช่ไหมพี่ชื่อตะวันนะ ตะวันจะได้อยู่คู่กับฟ้า ฟ้าครับ ฟ้าน่ารักนะครับเนี่ยฟ้าเป็นคนที่ไหนครับคนใต้เหรอ
คนสุราษฎร์แล้วก็ร้อยเอ็ดค่ะลูกครึ่ง
ลูกครึ่งนะครับร้อยเอ็ดสุราษฎร์
แหล่งใต้ได้ว่าอีสานก็ได้จ้ะ
และ บริษัทก็ได้บ่ใต้ก็ได้ ไอ้มักเจ้าเด้อ อีดีอีดีขอบคุณครับ น้องฟ้าเป็นคนกาฬสินธุ์เหรอไอ้ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดค่ะแต่มีบ้านอยู่กาฬสินธุ์
มีบ้านที่กาฬสินธุ์
แต่ว่าโตที่สุราษฎร์ธานี
โตที่สุราษฎร์แหล่งใต้ก็ได้เนาะ
แหล่งใต้ได้ว่าอีสานก็ได้จ้ะ
อ๋อเก่งแต่ว่าอ่ะถ้าอันถ้าพูดใต้แบบ แบบว่าผมรักคุณแล้วแปลว่าอะไร
ถ้าหนูจะเทนตัวเองว่านุย
อ่านุ้ย
นุยรักผีนะ
นุ้ยรักพี่พี่ร้องได้ไหม
ปีล้วงนุยรักปีล้วงนะ
พี่พี่ พี่ร้องพี่ร้อง
นุยรักปีล้วงนะ
โอ้โห ไอ้ไอ้ก็มักดิ พี่ก็ชอบ ลองก็ชอบ ตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหมครับ
เรียนค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนนะครับโทษครับ
วิทยาลัยนาฏศิลป์
อ๋อครับไอมีค่าเทอมไหมครับ เดี๋ยว
ขาดค่ะขาด
ขาดแล้วถ้ามีคนส่งได้ไหมส่งเรียนจนจบอะไรนี่
ส่งส่งเรียนใช่ไหม
ส่งเรียนจนจบไอ้ด็อกดงด็อกเตอร์ไปงั้น
ก็ดีเลยค่ะดีเลย
ดีดีไหม โอ้อยากส่งเรียนดิ แต่พี่ก็ลำบากดิพี่ก็ขอเงินเมียใช้อยู่วันละยี่สิบสี่สิบอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูทำงาน
เลี้ยงพี่ได้ไหม
ส่ง ได้ค่ะได้
โอ้ขอบคุณครับผมโอ้น้องนุ้ยน่ารักมากเลย
วันวันวันละสามบาทได้ปะ
อะไรนะครับ
สามบาทได้ปะ
เศร้าบาทได้บอลนะครับ ขอบคุณนะครับน่ารักมากครับผมชื่อเล่นชื่ออะไรนะพี่ก็ลืม
ฟ้า
ฟ้าน้องฟ้าอ๋อน้องฟ้าโสดนะครับ ขอบคุณน้องฟ้านะครับที่ได้รู้จักครับผมน้องฟ้า น้องฟ้าใจดีใจดี น้องฟ้า โอ้ย ต่อยด้วย ต่อยแบบอ้า โอ้ยถูกใจพี่โอ้โหพูดอ่ะมันยิ้มกันพูดอ่ะ เอ้ ฟ้าฟ้าต่อยฟ้า ฟ้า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 ต่อยต่อยแก้มพี่หน่อยฟ้า เอ้ยเอ้ยดูดูดูฟ้า เอ้ย ขอบคุณครับที่ทำให้พี่รู้สึกสิบสี่ครั้ง ขอบคุณน้องฟ้านะครับ คาถาจีบสาวคาถาจีบสาวอมผมหวานสาวห้องหากูอมอัวอัวมุนมั่งหลงมึงหลงหลงมึงหลง อยากกินน้ำจังเลย